สวัสดีค่ะ จงคนภูเวียงจ้ะ พ้อเห็ดอันนี้ <laughs> เห็ดผึ้งขาลาย ผึ้งขาลายหนึ่งดอก ฝากกดไลค์ติดตาม กดไลค์กดติดตามจงคนภูเวียงแหน่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งเห็ดดอกนี้ค่ะ <laughs> ตุปุอยู่ข้างทางดู ผึ้งขาลายค่ะ งามบ่ค่ะ <laughs> มีดอยู่ทางใดวะ มื้อนี้เก็บเห็ดบ่ค่อยได้ตัด บ่ได้ตัดขาเลยล่ะ <laughs> เห็ดหน้าแหล่ค่ะเพื่อนๆ ปีนี้บ่ทันได้เก็บอยู่ <laughs> เบิ่งจ้า เบิ่งดู อันนี้ขึ้นรา เอาอยู่ดอก ไปแกงลาว บ่ทันได้เก็บเห็ดอันนี้อยู่ปีนี้ เนี่ยค่ะ ดอกก็บ่ค่อยงาม มุ่นซะละ <laughs> ถิ่มใส่นี่ละ เห็ดบักนาวค่ะเพื่อนๆ บานเน่าถิ่มเบิด นี่จ้า นี่สวยๆ โอ้ยมึง สวย นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ ฝนตกเบิดมื้อ เบิ่งในอันสภาพอากาศแล้วว่าบ่ตก ออกมาแล้วตกกว่านี้ไหม นี่ค่ะ เก็บเอาหม่องนี้ดีกว่า สวยงามมาก เห็ดมะนาวจ้า เบิ่งค่ะ กองไว้นี่ก่อนเนาะ อีกดอกหนึ่ง ดอกกระจิ้ว อีกบ่ มี โอ้ ข้างล่าง ข้างล่างค่ะ ข้างล่าง เห็ดอันนี้มันสีมันสิเป็นดำๆ เบิ่งยาก หายาก เพีย โอ้ย หัวทิ่มค่ะ ตุ่มๆ เลยจ้ะ ดอกนี่ค่ะ <laughs> ได้หมู่หนึ่งน้อยๆ อยู่ <laughs> เดี๋ยวตัดขาก่อนค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดขอนสน บานเน่าถิ่มเบิด บ่มีไผมาเก็บมัน มาไม่ทันจ้า เบิ่งดูนะ สองตัว ถ้ามาทันนี่คือสิได้หาบหนึ่งพอดี <laughs> มันเน่าค่ะ โอ้ย เมื่อย <laughs> เห็ดดินจ้า ป๊าด เบิ่งค่ะพี่น้อง หลายหลาย หลายคักเนี่ย กำลังขึ้น ข่อยแฮงย้านข่อยมา แบบว่า มาฮอดแล้วมันเน่าเบิดประมาณเนี่ย ที่ไหนได้ มันหัวกะงามค่ะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ ปู๊นลงไปพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นแถวลงไปเลยค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด สะออนพุ้นน่ะ อาญะอยู่ <laughs> กำลังขึ้น โอ้ย ทางนี้แม่นเบิดค่ะ เนี่ย เนี่ย ข้างหลังข่อยเด้อนี่ นี่ข้างหลังข่อย โอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย สะออน ไมค์ข่อยอยู่ในถุง <laughs> บ่ได้เอาออกมา ถ้าบ่ใส่ไมค์มันดังค่อยนะค่ะ เพีย ป๊าด เบิ่งดูค่ะ กำลังใหญ่ พุ้นน่ะ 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 พุ้น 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 โอ้ย หลาย ดอกกำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะ มาเก็บกัน มาเก็บ เก็บ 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 โอ้ย งามแฮง กำลังขึ้น ไปซาวเก็บเอาแต่ดอกน้อยๆ ของหั้น <laughs> เพีย ฮอยคนเหยียบมั้ง แม่นบ่ โอ้ย งามค่ะ งาม ค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ดึงเอา ดึงเอาไปตัดขาอยู่บ้าน ค่ะ พอตัดขาแล้วข่อยก็เอาใส่ถุงไว้ เวลาข่อยมาพี้ข่อยก็เอามาถิ่ม <laughs> นี่ค่ะ โอ้ย งามแฮงค่ะ เพื่อนๆ เอ้ย บ่ได้ถ่ายรูป ฟ้าวอัดวิดีโอเลย ค่ำแน่แล้วล่ะ ได้เห็ดอย่างละนิดละหน่อยมื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยมาพ้อเห็ดอยู่นี่ รถแล่นเข้าแล่นออกดีอยู่ทางนี้ บ่เป็นตาย้าน <laughs> งามค่ะ งาม โอ้ย โอ้ย ก่อนเด้อ หลุดมือ เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่ง หลายคัก ข่อยมักกินดอกน้อยๆ เนาะ ข่อยว่ามันแซ่บ แซ่บกว่าดอกบานไหม เนี่ยค่ะ ดอกน้อยหลายเก็บยากค่ะเบิ่ง โอ้ย พี่น้องขาเบิ่ง <laughs> ป๊าด หลายคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไปพุ้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี้อีก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ข่อยเก็บบ่เบิด ข่อยมาค่ำโพด อันผัวน่ะ ถ่าผัวผู้เดียวมาเนาะ ให้แกมาส่ง พุ้นน่ะ หลายคัก พุ้นน่ะ พี้เด้อ พี้เด้อ เพี้ย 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 ป๊าด เป็นพื้นเลยค่ะ เพี้ย ขึ้นมาทางพี้ ขึ้นมาทางพี้ค่ะ มึงดู มึงดู ข่อยจั่งใดจั่งสิเก็บทัน เวลาคืออันหน่อยแท้พุ้นน่ะ พุ้นลงไปพุ้นอีก เพื่อนๆ เอ้ย พุ้น พุ้น เป็นเดิ่นอยู่ เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บ เบิ่งเอาเด้อค่ะ หลายแฮง ถ้าแม่นมาแต่เว็นๆ แต่ 5 โมงเช้าพุ้นน่ะ โอ้ย ข่อยเก็บข่อยได้หลายคักนี่ ผัวข่อยลาวนอนบ่ตื่น ยามมื้อคืนลาวบ่นอน มันนอนยามมื้อเช้า ดู บัดนี้มาค่ำเนาะ ก็สิได้เก็บ 2-3 ชั่วโมงตั๊ว แล้วลาวก็สิมาฮับ พุ้นน่ะ หลายแฮง มึงดูเพื่อนๆ เอ้ย สะออนมันกำลังบาน รุ่นนี้แหละค่ะ กำลังกินแซ่บ มันมีแบบใหญ่ๆ ใหญ่กว่านี้ก็มี บานปุ๊บนี่เจินเทินเลย พุ้นน่ะ โอ้ย สะออนค่ะ เบิ่งเบิ่งค่ะ เดี๋ยวข่อยสิฟ้าวเก็บเด้อ เบิ่งค่ะ หลายหลาย พากบ่ออกค่ะ กำลังงาม พากบ่ออกอีหลีเด้อนี่ ค่ำแล้ว ค่ำแล้วเด้อค่ะเด้อ เลยฟ้าวค่ะ ป๊าด งามแฮง มาผู้เดียวเนาะ เก็บงอกๆ อยู่ผู้เดียวค่ะ ฟ้าวเก็บฟ้าวเมือ บ่มีไผว่างเนาะ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ จกได้เนาะ <laughs> จกหลายก็ย้านอยู่ นะ โอ้ย มึงดู แล้วเห็นบ่คะ ข่อยจก บ่มีหยังดอกมั้ง เออ พุ้นน่ะ โอ้ย งามแฮง ไปตัดขาเอาอยู่บ้านค่ะ บ่มีเวลาอีหลี พี่น้องเอ้ย หลายคัก พุ้นน่ะ อากาศมันบ่ค่อยดี คนเลยบ่ได้มาเก็บ คิดว่าว่ะ แต่ข่อยมานี่ เพราะว่ามันหัวก็มีแดดมื้อนี้ ถ้าแม่นมาตะเว็นก็สิได้หลาย ถ้าแม่นมาตะเว็นเด้อค่ะเด้อ เบิดมื้อข่อยได้เป็นหาบ เนี่ยหลายแฮง มันออกเป็นหมู่บักใหญ่เลย เนี่ย แต่มันถึงใช้เวลาเก็บ นะ อุ้ย สะออนค่ะ เก็บวนอยู่หม่องเดียวนี่แหละค่ะ วนอยู่หม่องเดียวอีหลีเด้ ข่อยบ่ค่อยถ่ายวิดีโอ ข่อยฟ้าว ข่อยสิถ่ายเอาแต่อันหม่องใดที่มันงามๆ จังซี้ มันก็งามเบิดนั่นล่ะค่ะ ที่มันดอกใหญ่แน่จังซี้นะ มันดอกน้อยมันหลายอยู่ ดอกน้อยมันอันหลายค่ะ มันบ่ทันได้ใหญ่ อาทิตย์ ฮอดมื้อวันเสาร์นี่มันสิบ่ใหญ่เต็มที่อยู่บ่ ข่อยก็ยุมเอายุมเอาแล้วเนาะ ข่อยฟ้าว เอ้ย เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามจ้า บ๊ายบาย ข่อยสิฟ้าวเก็บ เบิ่งค่ะเพื่อนๆ มืดแล้วเด้นี่ ว่าย่างเล่นหาถ่าแฟนมาฮับซื่อๆ เด้นี่ พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้น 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 <laughs> โอ้ย สะออน พุ้นน่ะ ข่อยเงือดไหล <laughs> โอ้ย เสียดาย แต่เดี๋ยวสิเก็บเอาที่มันดอกใหญ่ๆ ค่ะ เนาะค่ะเนาะ เก็บเอาที่มันดอกสูงๆ จังหน่อย พันธุ์ใหญ่เด้อค่ะเด้อเนี่ย พันธุ์ใหญ่คัก ถ้ามันใหญ่นี่มันบานบักใหญ่เลยนี่ ป่านี่อัน คนสิบ่ใคร่มาหาปานใด ส่วนมากสิเป็นฝรั่งค่ะมาเก็บ เนี่ยค่ะ อันนี้พันธุ์ใหญ่ค่ะ นี่บ่ทันได้บานนี่ นี่ ตุ่มๆ อยู่ <laughs> เพีย ป๊าด เบิ่งดู เพีย เพีย เดี๋ยวเอาดอก เก็บเอาซุมนี้ก่อน เนี่ยค่ะ ฟ้าวเก็บ ผัวออกมาแล้วล่ะ แฟนออกมาฮับแล้ว พ้อว่า เอ้ย ขอพ้ออีกจักหมู่กันนะ พอได้เก็บถ่าเพิ่น <laughs> พ้ออีหลีค่ะ ป่านี่เห็ดหลายอีหลี ออกแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆ เลยค่ะ มาบ่เสียเที่ยว โอ้ย อันนี้แหม มาบ่เสียเที่ยวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวข่อยฟ้าวเก็บเด้อค่ะเด้อ แค่นี้ก่อน